สระอามี อะไร ลากทางสระอี ไม่มีขีดสระอี มีขีดเดียว สระเอือ สระอือมีวงกลมข้างบนใช่ไหม สระอือ มีสองขีดข้างบนสระอู มีขาเดียวสระอู มีสองขา สระเอ สระเอ สระแอ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอ สระเอ สระเอีย สระเอีย ไม่ได้ตอบไม่ได้เลย สระเอื้อ สระอัว สระอัม สระ
ไม้โท
อุ้ยไม่ใช่ไอไม้ม้วนสระไอไม้ม้วน สระไอไม้มาลาย สระอะไร สระเอา หรือ เรือ หรือ ลือต่างกันนะครับหัวเข้ากับหัวออกอันนี้ต้องรอเรือหรือ รืออันนี้หัวออกต้องเป็นลอลิงนะครับหรือลือ